ไปนอนเลยบีเม่
พิมมี่บอกพี่โบ๊ทไปนอนเร็วเลยพ่อถ่ายอยู่
อะไร
คุณครูพิมมี่ คุณครูพิมมี่ไปเรียกพี่โบ๊ท
ไหนวันนี้
คุณครูอ้าว
นอน
เหรอ
นู่นน่ะนู่นน่ะ เอาแล้วบัด ไปบอกสิไปแล้วก็บอกเขาสิ
บอกเลยไปนอนเดี๋ยวนี้
ต้องบอก
อืมไม่ต้องบอกกลัวเขาเนี่ยกลัวพี่โบ๊ทเหรอ
อ่ะแล้วเป็นครูไหมเนี่ย
จะเป็นครู
ก็เป็นครูแล้วทำไมนักเรียนนอนดึกอ่ะแล้วจะไปเรียน จะไปเรียนตอนเช้าได้ไง
น้องมีมาจะจะเป็นคุณครูน้องอยากจะน้องมีจะตีพี่บอส ใช่
เรียกพี่โบ๊ทไปนอนได้แล้ว
เรียกพี่บอสไปนอน ครูตี
เดี๋ยวครูตีนะ เอาบอกแล้วพี่โบ๊ทไปนอนได้แล้ววันนี้ไปโรงเรียนแต่เช้า
ผมต้องเอาโซดามา
ครูพิมมี่ ครูพิมมี่ บอกพี่โบ๊ทไปนอนแต่เช้าไปนอนตอนนี้แล้วเช้าต้องไปโรงเรียน
เรียนด้วย
เรียนด้วย
เรียนด้วยนะอย่านี่เดี๋ยวครูตี
อ่า ห้ามดื้อ
อ่ะเลิก
อย่าตีน้อง
แล้วอย่าตีหนูตีหนูมันร้องไห้เจ็บ
เออ
หนูเด็กอยู่
คุณครูหันมองกล้อง
คุณครูว่าไง
พี่โบ๊ทไปนอน
เอานักเรียนไปเรียนได้ไหมเนี่ย คุณครูยังทะเลนอยู่เลยคุณครู
โอ๊ยไอ้
หอมแก้มคุณครูอ่ะ
ไม่ได้คนกลัว กลัวมันมันแมน เรามานี่เลยมาหาครูนี่เลยมานี่เลยมาหาครู
มาครูนี่เลยว่ามีเอาตีนถูกนักเรียนดิ <laughs> แม่งมาหาสงสัยจะเป็นครูจริงว่ะ
ไม่ได้มาหาครูนี่เลย
อืม
ครับครับ ตีมือนะ
บอส
ไอ้เข็มนะเนี่ย
ครูอ่ะดีแล้ว
บอส
ด้วยอ่ะ
แล้วเนี่ยนักเรียนคนนี้ไม่ดีอ่ะ
มานี่เลยมานี่เลยอุ้ยมันหมดแล้ว มานี่ทำไมตื่นสายจัง
อืม
ครับผม
มานี่ ไปกลับบ้านไปนอนเดี๋ยวนี้
เนี่ยบอกคนนี้ก่อนได้ไหม
วันนี้นอนได้แล้ว อุ้ย
มาแต่ตัว
มาพี่บอสมานี่
อืมรักพี่
ไปยุ่งกับเขาหรอก
รักพี่บอสบอสไม่เอาแล้ว
คุณครู